เริ่มต้นด้วยวันที่สี่วันนี้จะพาทุกคนไปเดินเล่นแถว ximen ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะ
เราลืม
เราจะไปกินพะโล้กันนะทุกคน เป็นร้านพะโล้ที่เรากินประจำตอนที่มาไต้หวัน ดูละว่ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่มา หนึ่งคือชานมไข่มุกที่ปกติเราจะชอบกินก็คือร้านห้าสิบ
ห้าสิบโล
แล้วก็หม่าล่าเออหม่าล่าที่ เอ ที ที for Fun ใช่อันนั้นอ่ะก็จะเป็นหม่าล่าที่เป็นบุฟเฟ่ที่เรารู้สึกว่าโอเคเว้ยมันเป็นร้านหม่าล่าที่แบบไม่ได้ฮิตในหมู่คนไทยเนาะ ร้านนั้นอะแต่อร่อยนะชานมแบรนด์ห้าสิบจริงๆมันมีชื่อไต้หวันว่าอะไรนะเธอ
ซื้อร้าน
อ่าแบรนด์นี้แหละทุกคนซึ่งมันเป็นเจ้าเดียวกับโคอิเตะนะที่ไทยแต่ที่เนี่ยจะเป็นแบบว่าราคาถูกมากซึ่งแก้วละประมาณแบบหกสิบเจ็ดสิบบาทอะไรเงี้ยแล้วเราอ่ะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาน้ำแข็งหรือไม่เอาน้ำแข็งก็ได้ซึ่งถ้าสมมติไม่เอาน้ำแข็งใช่ปะน้ำมันก็ยังมีความเย็นอยู่เพราะว่าเขาจะไปกรองน้ำแข็งให้เย็น
อืม
แล้วก็ส่วนท็อปปิ้งมันจะใส่ฟรีใช่ไหม
ก็
ท็อปปิ้งอาจจะใส่ฟรีแล้วก็ใส่ได้หลายอย่างด้วยซึ่งคุ้มมากๆคือแก้วเดียวก็คืออิ่มมากแก้วใหญ่มากแนะนำเลยสำหรับใครที่มาไต้หวันก็ลอง ดูนะทุกคนชื่อแบรนด์ว่าห้าสิบหรือ
五十岚
อ่าโอเคแบรนด์นี้แหละลองดูอร่อยมาก ถึงแล้วร้านนี้นะที่เราชอบมากินทุกคน ชื่อร้านว่าอะไรอะเธอ
陈慧珍
อ่าร้านนี้ อร่อยมากเป็นร้านที่เรากินประจำ ทุกคนพอมาถึงร้านแล้วเขาก็จะมีเป็นใบเมนูแบบนี้ให้
อืม
ซึ่งให้เราติ๊กว่าเราจะกินอะไร
ใบสีชมพูคือกินที่ร้านส่วนใบสีเหลืองคือเอากลับบ้าน
อ่า อ่า
แล้วก็อันนี้มันก็คือเหมือนจะเป็นร้านแบบร้านของกินแบบเล็กๆน้อยๆที่ไทยที่ไต้หวันอย่างเงี้ยก็ เขาก็จะมีพวกแบบพวกเอ่อ บะหมี่ พวกซุปแล้วก็จะมีพวกข้าวข้าวก็จะเป็นข้าวแบบข้าวหมูพะโล้
อืม
ประมาณนี้แล้วก็จะมีแบบว่ามีเกี๊ยวมีลูกชิ้นมีหมดอ่ะก็คืออยากกินอะไรก็กินได้แล้วก็อีกอย่างที่ร้านนี้ก็คือจะมีเรียกว่าหรูเว้ยมันก็คือเหมือนเป็นต้มพะโล้
อ่า อ่า
ที่ไต้หวัน
ซึ่งถ้าคนไทยมากินแล้วแบบอาจจะเลือกไม่ถูกในเมนูก็สามารถชี้ได้นะเพราะมันมีรูปอยู่นะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นพะโล้ก็ไปชี้ได้ส่วนอันเนี้ยจริงๆอ่ะพวกเนี้ยถ้าสมมุติว่าไม่รู้อะไรก็คือไปที่หน้าเคาน์เตอร์
อืม
แล้วก็ไปบอกว่าจะกินอะไรเขาเดี๋ยวเขาก็ จัดการให้ใช่แล้วอันนี้คือ
โอเค
สั่งเสร็จแล้ว อาหารมาถึงแล้วถึงเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปจ่ายตังค์ใช่สั่งก่อนค่อยคิดเงิน
อืม อืม
ประมาณนี้
โอเคเรามาเลือกกันเถอะ
เอาอะไรเธอเอาข้าวเหรอ
คือเมนูที่เราสั่งนะทุกคนคือราคาก็ดีด้วยดู
อืม
ราคาแบบสี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยแบบ
แล้วตอนนี้มาไม่มีคนเลยเนาะ
ใช่แล้วตอนนี้มาไม่มีคน
อืม
ซึ่งปกติร้านเนี้ยคนก็เยอะอยู่นะ
คนเยอะตอนกลางคืนอะคนเยอะมาก
ใช่แต่ไม่ค่อยเห็นคนไทยเนาะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นคนเกาหลีคนฮ่องกง
อืม ซึ่งมันก็เป็นแหล่งที่คนไทยมากันเยอะนะ
ใช่แต่คนไม่ค่อยแต่คนไม่ค่อยรู้
ที่ ximen อะ โอเค
เอ้ยยก
นี่พะโล้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีให้เลือก
อุ้ยเนี่ยมึงจิบไหนเนี่ย เธอเธอ
ก็จะมีให้เลือก
เออ
ซึ่งเราก็ตักไปทีละ แค่นี้ก็พอ
ไม่ก็คือพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นน้ำหนักแล้วเราก็คิดแค่ชิ้นเดียวเขาจะไปจัดการให้
อ่า เขาจะไปใส่เพิ่มให้เอง
ใช่อยากกินอะไรก็หยิบแค่ชิ้นเดียวก็พอไม่ต้องหยิบหลายชิ้น เพราะว่าชิ้นเดียวหมายถึงชุดหนึ่งสองชิ้นหมายถึงสองชุด
โอเค
เอาไม่ต้องเยอะเนาะเอาอะไรอีกไหมหมูหมูไหมอยากกินหมู
ได้
อะไรอีกอันนี้ไส้ อันนี้น่าจะ หัวใจตับ หอยเยโต
หนังหมูด้วย
ทางหมูยุ่ใส่เนี่ย
นี่
แค่นี้แล้วเนาะ
อืม โอเค
เอาอะไรเพิ่มเอาไข่ไหม
เอาไปเลยนะ
สักลูกหนึ่ง
อืม นี่ แล้วก็เอาให้เขา เดี๋ยวเขาไปจัดการเอง
เอาเลย เอาเลย
นี่นะเผื่อใครแบบว่าอ่านไม่ออกภาษาจีนก็จะมีรูปให้ดูแบบนี้ มาแล้วหน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้ อืม
ก็น้ำนี้กินตั้งแต่เด็กๆจนแบบว่าตอนนี้คือเหมือนกับว่าโรงงานมันไม่ผลิตแล้วอะ
อ่า
โรงงานมันคือเหมือนผลิตแค่แบบให้ให้ร้านอาหารไม่ได้ไม่ได้แบบลงเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เออ ร้านสะดวกซื้อมันจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
อีกแบรนด์หนึ่งเออเหมือนของอารมณ์คล้ายแบบซีพีที่ไทยอย่างเงี้ยเขาก็คือเหมือนทำเอง
อีกแบรนด์หนึ่งแต่มัน อ่า
อันนี้ก็คือเหมือนมีอยู่ช่วงนึงมันมีปัญหาเรื่องแบบอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันก็เหมือนหยุดผลิตไปเออ
แอปเปิลโซดา อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
กินกันเลย
ถ้าอยู่กับปาตังขนาดไหน
ตอนนี้กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่ ximen กันต่อนะทุกคน ไป มาถึงแล้ว
เฮ้ยจริงที่นี่ไม่มีคนเลยเธอ ร้านหมูพะโล้อีกร้านหนึ่ง
มาถึงแล้ว
ที่ดังมาก
นี่ไงที่เรากินมันก่อนร้าน
ในหมูในหมู่คนไทยดังมาก
ใช่ เรามากินมันก่อน ตอนกลางวันไม่ค่อยมีคนเนาะ
อืมวันนี้วันธรรมดาด้วยแหละ
ตอนเย็น ตอนเย็นคนเยอะมาก เห็นมีคนบ่นอยู่นะในกลุ่มว่า เออช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นคนไทย <laughs> ช่วงสงกรานต์แต่คนไทยก็
คนไทยก็เล่นน้ำไง
เล่นน้ำ
เออ
สงกรานต์ก็เป็นเทศกาลใหญ่
ส่วนใหญ่ก็กลับบ้าน
เทศกาลใหญ่ที่ไทยนักท่องเที่ยวก็มาเยอะเนาะ ที่ไทยอ่ะ คนไต้หวันก็ไปที่ไทยเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ เกย์ทั่วประเทศไต้หวันไปที่ไปที่ไทยหมด
เกไต้หวัน เกเกาหลี เก จีน
เกย์ทั่วโลกไปที่ไทยหมด
อากาศดีมากวันนี้ เริ่มต้นด้วยมาดูนี่ Uniqlo หลายคนไม่รู้นะว่า Uniqlo ตรง ximen ข้างบนน่ะมันจะมี เอ บี ซี Mart อยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันรอยทุกคนได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปถ่ายนะ เพราะว่าเขาห้ามถ่ายข้างในนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะทุกคน ร้าน ชานมที่ ฮิตมากในหมู่นักท่องเที่ยวนี่ ดูคิว
แพงมาก
คิวยาวมาก ไม่เอาไม่เอา เราชอบร้อยห้าสิบมากกว่า
ใช่ไปซื้อร้านห้าสิบดีกว่าเนาะ
คิวยาวมาก เคยลองชิมแล้วตอนที่มาครั้งแรก นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันนะทุกคน นี่ ทุกคนต่อไปเราก็จะไปตลาดกลางคืนนะครับ ตลาดกลางคืนที่มีชื่อว่า
宁夏夜市
โอเค อยู่แถวสถานี
中山。
สงสารเราจะไปโดยรถไฟฟ้านะทุกคนจากสถานีเอ่อ ximen นะครับ ตลาดนี้ที่เราไปนะครับ จะไม่ค่อยนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าเป็นตลาดเล็กๆ
จะถ่ายตอนนี้
ถึงแล้ว ตอนนี้เราถึงแล้ว เดี๋ยวเดินไปประมาณหนึ่งกิโล
เลยเหรอ
เลย ตรงนี้ตอนตอนคริสต์มาสจัดจัดไฟสวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็คนก็จะมาถ่ายรูปใช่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 คนเยอะมาก
วันนี้อากาศดีเนาะแถวนี้ก็จะมีคาเฟ่แล้วก็ร้านอิซากายะเยอะ เหมาะเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นอ่ะ วัยรุ่นชอบมาคาเฟ่มารวมตัวกันที่นี่
แต่แปลกนะคนไทยไม่ค่อยมาแถวนี้เลย
อืม แล้วตลาดอะไรนะ
宁夏夜市อันนี้ร้านดังนะ
อ่า เนี่ยเหรอ
ร้านเป็นร้านข้าวปั้นนะปั้น团
อ๋อ คนเยอะมาก
ไม่พูดตรง
ประเดิมร้านแรก ที่ได้ก็คือ ไข่เต่าเหรอ
เออไข่เต่าหรือไข่นกกระทาอะไรสักอย่าง
อ่า เป็นไง
เนี่ย
ลูกใหญ่กว่าที่ไทยเนาะ อร่อยไหม ก็มารอคิว อันนี้ เรียกว่าอะไรนะ
เป็นเหมือนขนมแบบพระจันทร์อะไรเงี้ย
เป็นแผ่นแป้งทอด
ใส่ไข่ใส่โหระพาแล้วก็ทาซอสแค่นี้เลยอร่อยมาก
อืม เดี๋ยวมาดูกัน ก็แผ่นแป้งทอดแบบนี้นี่
น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วก็สามารถท็อปปิ้งเป็นโหระพาต้นหอม แล้วก็ซอส มีให้เลือกกี่ซอสอ่ะ
มีแค่ซอสเดียวแต่ว่าเลือกได้ไหมเลือกได้ว่าจะเอาเผ็ดไหม
อ่า เลือกความเผ็ดได้
ตอนนี้มันมืดอ่ะ
เมนูก็จะประมาณนี้
มันก็จะมีเหมือนเป็นแบบ เอ่อรสดั้งเดิมแล้วก็มีแบบว่าแบบที่ใส่ไข่เค็ม ใส่ไข่เค็มหมูหยองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกแบบว่า
อ่า
ใส่พวกชีสอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่เนี่ยดังๆเลยก็คือรสดั้งเดิมนั่นแหละ
อืม
ใช่ดังสุดละ
เรายังไม่เคยเห็นใครสั่งที่เป็นแบบว่าใส่ไข่เค็ม
ใช่ใช่ใช่แต่ก็อยากลองแต่ว่ารสดั้งเดิมนี่แหละ safe สุด
เออ
อร่อยสุด
ถึงคิวเราแล้ว
เนี่ย
นี่
好的
เราสั่งแบบเผ็ดๆสั่งแบบเผ็ดๆก็จะประมาณนี้
这样就好了，谢谢。怎么样？
ได้แล้ว
好，这边
อร่อยไหม มัน feel เหมือนแป้งโรตีไหม
มันคือแป้งใส่ผักชี
เออเออแต่มันมีความกรอบเนาะ
มันที่เราไปทอดจนกรอบมาก
กรอบนอกแล้วก็นุ่มๆข้างในอ่ะ
อืม
อร่อยยิ่งใส่ใบโหระพายิ่งหอม
แล้วซอสเขาอร่อย
อืม
มันซอสมันไม่ใช่แบบว่า แค่ซีอิ๊วมันคือเหมือนซอสปรุงมาแล้วอ่ะ
อืม
มีใส่กระทงกระเทียมอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
เอาปะ
เอาดิ ในคิวอยู่ตรงไหนมีคิวไหม ไก่ทอดน่ากินมาก ยังไม่เคยกิน
เท่าไหร่อ่ะ
ก่อนหน้านี้เพิ่งบอกไปว่าไม่ค่อยมีคนไทยมาแต่เมื่อกี้เจอคนไทยฉ่ำ คนไทยเยอะอยู่นะวันเนี้ย เค้กโบราณที่ไต้หวัน ฝรั่งฝรั่งที่นี่อร่อยนะผลไม้ที่นี่อร่อยรู้สึก อันนี้เป็นเนื้อย่าง น้องเจอน้องอีกแล้ว นี่อันนี้จะเป็นผลไม้ที่นี่เขาจะขายผลไม้เป็นเงี้ยเป็นถาด ไม่ได้เป็นร้านรถเข็นเหมือนร้านเหมือนบ้านเราเนาะ ไก่ทอดแบบไทย เดี๋ยวเรามาต่อคิวร้านไก่ร้านนี้เป็นไก่ย่างอร่อยมาก ไปดูคิว นี่ เป็นไก่แบบจุยซี่จุยซี่แต่มันไม่ได้แห้งมากอะ มีความชุ่มฉ่ำอร่อยมาก นี่ทุกคนไม้ละหนึ่งร้อย แต่อร่อยจริงแบบไก่มันจุยซี่จุยซี่แล้วกรอบข้างนอกข้างในนุ่ม อร่อย
อันนี้คือแค่รสใส่เกลืออย่างเดียว
มันไม่มีความแบบว่าเหม็นสาบอะไรเลยนะมันกรอบอร่อยอ่ะ หนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วได้เวลาที่จะกลับไป ximen กันต่อนะทุกคนถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วทุกคน ตอนนี้เรานั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ไทเปเมนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปคีบตุ๊กตากันซึ่งเป็นกิจกรรมที่มาไต้หวันก็คือทำประจำก็คือคีบตุ๊กตานั่นเอง นะครับทุกคน ร้านคีบตุ๊กตาจะอยู่ตรงข้ามกับไทเปเมนเลย คือออกประตูที่อันนั้นประตูอะไรนะประตู แซด สองนะทุกคน จากไทเปเมนมาออกประตู แซด สอง ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับไทเปเมนเลย นี่ร้านอยู่ตรงนี้ร้านสีเหลืองๆนี่ ครับทุกคนถึงแล้วร้านจะอยู่ชั้นใต้ดินลงไป ก็คือเป็นร้านที่ใหญ่สุดในละแวกแถวนี้แล้ว มีทั้งตุ๊กตา แล้วก็ของกิน ซึ่งเป็นร้านใหญ่มาก ใหญ่มาก เนี่ยมันเหมือนจะได้ง่ายนะเพราะเป็นแบบว่าของกินอะไรเงี้ย ดูกันว่า หนึ่งร้อยบาทแรกเราจะได้อะไรกลับไปบ้าน สิบเหรียญเนาะ
อืม
มาดูกันว่าสิบเหรียญแรกเราจะได้อะไรไปเริ่ม ทริคของเราก็คือจะหาของที่มันแบบว่ากองพูนๆแล้วก็ ใช้แบบวิธีการเขี่ยแทนการคีบนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน เขาจะจัดตู้ให้ดูยั่วๆเหมือนมันจะได้ง่ายนะแต่มันก็ไม่ง่ายหรอก เราจะดูเป็นที่ของกินที่มันดูพูนๆหน่อยแล้วเราก็จะใช้วิธีการเขี่ย อันนี้ไหมลองไหมก็ดูยากอยู่นะเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ก่อนทุกคนอันนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะแต่แบบลองดู เราจะได้ไหม มานี้ปะ
เอาเลย ว้าย ว้าย
มันโยนเข้าอ่ะ ไม่ได้นะหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวที่สอง ถึงปะ
ได้เหรอมั้งเธอเอาไหนอ่ะว้ายได้แล้ว
ได้แล้ว เห็นปะ นี่ได้แล้ว รู้สึกว่าเมื่อก่อนมันจะง่ายกว่านี้เมื่อก่อนมันจะเป็นขนมแบบกองพูนขึ้นมาแล้วก็แค่แบบใช้วิธี
เนี่ยอันนี้ได้อยู่ปะ
ใช้วิธีการแบบว่าเขี่ยเขี่ยเอาเดี๋ยวนี้เขาจัดให้มันยากขึ้นนะรู้สึก
อืม
ลอง
ยากอ่ะ
ลองดู เนี่ยมันเขี่ยไม่ถึงอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้กองสูงมันมาก่อนแล้วอะ
อืม ช่างมัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเว้ยเว้ยเว้ย
ไม่ได้
ไม่ได้นี่คนจริง ลุงขนไปก็คือเป็นหลายขวดเลย ไต้หวันคือเล่นดุมากดู เล่นกันดุมากดู ทุกคนครับต้องขออภัยนะครับวิดีโอหลังจากนี้มันจะไม่มีเสียงนะครับพอดีผมกดผิดเป็นโหมด slow นะทุกคนก็เลยจะทำให้เสียงหายมาดูกันนะครับว่าเหรียญที่สี่เราจะได้ไหมเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการพากเอานะครับ นี่คีบแล้วไม่ได้นะครับมันลงไปที่เดิมนะทุกคนมามาต่อที่เหรียญที่ห้ามาดูว่าจะได้ไหมอันนี้เป็นเครื่องดื่มคาพีชแลคโตนะทุกคน นี่ เลือกเลือกวนวนหมุนหมุนก่อนนะ โอเคเลือกกล่องที่อยู่ใกล้กับช่องมากที่สุดนะทุกคน มาดูกันว่าจะได้ไหมคีบแล้วนะครับนี่ ไม่ได้นะทุกคนสำหรับเหรียญที่สี่นะแต่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะทุกคนเดี๋ยวขอลองอีกรอบนึงเป็นเหรียญที่ห้าแล้วนะครับมาดูกันว่าจะได้ไหมพยายามเลือกดูก่อนนะครับเลือกกล่องนี้ที่มันดูเหมือนอยู่ใกล้ปากช่องที่สุดมาคีบนี่ได้แล้วนะทุกคนเหรียญที่ห้าได้มาแล้วนะครับเป็นเครื่องดื่มคาพีชแลคโตนะทุกคนนี่ มาทุกคนมาที่เหรียญที่หกบ้างเดี๋ยวขอลองเป็นขนมกล่องแบบนี้ดูเหมือนจะได้ง่ายนะมาดูกันว่าจะคีบได้ไหมพยายามเลือกกล่องที่มันอยู่ใกล้ช่องนะทุกคนเดี๋ยวลองดู อ่ะมา คีบติดแล้วได้ไหมไม่ได้นะครับมันปล่อยไว้ที่เดิมนะทุกคน มา เดี๋ยวเราไปลองต่อไปตู้อื่นบ้างนะทุกคนตู้นี้ขนมเหมือนจะกองพูนเหมือนจะได้ง่ายนะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะได้ไหมมาเดี๋ยวขอเลือกดูก่อนว่าจะเอาห่อไหนที่มันดูง่ายๆกว่าเพื่อนเลยนะทุกคนมาเลือกเป็นห่อนี้ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้นะครับมาแต่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะทุกคนขอลองขนมตู้นี้อีกสักรอบเพราะว่ามันเหมือนจะได้แล้วดูดิมันอยู่ใกล้กับช่องแล้วมาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เลือกที่มันใกล้กับช่องนะทุกคนมา คีบแล้วนะครับได้ไหมได้ไหม ได้นะครับรอบนี้ได้มาแล้วนะครับนี่ เป็นขนมข้าวเกรียบนะทุกคนนี่ได้มาแล้วมาทุกคนมาดูเหรียญสุดท้ายที่เรามีบ้างมาดูกันว่าขนมอันนี้เราจะได้ไหมเป็นเหมือนขนมทองม้วนนะครับทุกคน มาลองดูอ่ะพยายามเลือก อันนี้อ่าไม่ได้นะครับ โอเคครับทุกคนสรุปแล้วเราได้ทั้งหมดสามอย่างนะทุกคนในราคาหนึ่งร้อยบาทถือว่าคุ้มไหมทุกคนนี่นะครับได้ทั้งหมดสามอย่างนะเป็นช็อกโกพายแล้วก็ข้าวเกรียบแล้วก็เป็นคาพิสแลคโตหนึ่งกล่องนะครับทุกคนยังไงก็จบคลิปไว้เท่านี้นะครับทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับบ๊ายบาย